ถึงแล้วค่ะ นี่เลยที่พัทยาดอลฟินเวิลด์รีสอร์ทนะคะ โอ้โหนี่ข้างหน้าเป็นไง
อ่ะ โอ้โหข้างหน้าสวยงามมากเลยปาไปเลยปาปาปา
น่ารักมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอาไปไปเลยไม่ได้หรอ
มาคุยเป็นเพื่อนก่อน นี่เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยไม่ได้เที่ยวสองคน
อ๋อ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโลมาโชว์ แต่ขอบอกก่อนว่า เนี่ยที่เนี่ยจะมีโลมาอยู่สองสายพันธุ์ สายพันธุ์แรกเลยแพร เพื่อนแพรพันธุ์ปากขวด
ค่ะ ปลาขวดเหรอ
สายพันธุ์ที่สองแฟนแพร
ฮะ
พันธุ์หัวบาท
โอ้โหดีๆขนาดให้แพ้ขนาดเลยเนี่ย และนี่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าโลมาเนี่ยมันไม่ใช่ปลานะ
อ้าวมันเป็นไรอ่ะ
หลายๆคนเนี่ยคิดว่าแบบเป็นปลาเรียกกันแต่ปลาโลมาปลาโลมา
อ๋อ อ้าวแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
จะบอกว่าย้อนไปนะคะ 45 ล้านปีก่อนเนี่ย โลมาเขาอาศัยอยู่บนบกนะจ๊ะ เขาก็มีวิวัฒนาการเรื่องความอยู่รอดหรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะทำให้เขาเนี่ยก็ไปอยู่ในน้ำแต่ว่าเขายังคงใช้อากาศหายใจผ่านจมูก
อืม
ฉลามลงโลมาบาดเจ็บ บนรอยตะเข็บขอบฟ้าสีครามร้อนรุ่มทะเลแสนงามร้อนรุ่มทะเล
อ่ะ
จมูกอยู่ไหนรู้ไหมรู้ไหม
จมูกอยู่นี่ไง
ไม่ใช่ จมูกปลาโลมานี่ไม่ได้อยู่ตรงปากนะคะ เขาอยู่บนหัวที่เขาจะพ่นน้ำออกมาแล้วเวลาเขาแบบว่าว่ายน้ำเนี่ยเขาจะโผล่ขึ้นมาบุ้มบุ้มมาหายใจ
เอา
โอ้ยได้พูดถึงโลมา นี่เคยดูคลิปมาของญี่ปุ่น
โอ้โห คลิปนั้นแน่เลยใช่ปะที่โด่งดังมากเลยคลิปเนี้ยนะคะเพื่อนๆก็ลองไป
อ๋อ
search ดูแล้วกันใน Google เนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยมันจะมีลูกของโลมา
ใช่ใช่
ลูกโลมาเนี่ยอาจจะโดนใบพัดเรือใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือน จะตายแล้วอะ
เออ
ด้วยความที่แบบว่าแม่เนี่ยความเป็นแบบรักลูก
ใช่
ก็เลยพยายามดันลูกตัวเองเนี่ยขึ้นบนหลังของแม่เพื่อจะหายใจ
เพื่อให้โผล่มาเหนือน้ำ
พาลูก เนี่ยโผล่มาเหนือน้ำมาหายใจได้มีชีวิตรอด
นี่นะคะก็อยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน เราไปดูโชว์ตอน 11 โมง
อ๋อก็คือมี9โมง11โมงบ่ายโมงบ่าย3แล้วก็5โมงเย็น5รอบด้วยกันใครส่งมาตอนไหนก็มาตอนนั้น
รู้ไว้มีคนแอบชอบเธอแทบไม่มีใครรู้ไม่เคยบอก ท่าทีที่ไม่แสดง เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ใกล้ๆได้ห่วงใยได้ดูแล
ตอนนี้นะคะโลมาเนี่ยเต้นอยู่เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นว่าโลมากำลังเต้นใช่ไหมเต้นน่ารักมากแต่ที่สำคัญเนี่ยมันทางที่ครูฝึกเนี่ย เต้นเจ๋งกว่าโลมารู้สึกจะมันกว่าอีก
ครูฝึกนี่ไม่ยอมแพ้เลย ย่างซีนโลมาสุดฤทธิ์อะ นี่พี่แนนแต่รู้ไหมว่าปลาโลมาปากขวดเนี่ยที่เราเห็นแบบเป็นสีชมพูสีเทากระดำกระด่างอย่างนั้นจริงๆเขามีชื่อหนึ่งว่าปลาโลมาสีชมพู
พี่ว่ามันพิการมันเป็นเหมือนคนเผือกเชื่อเหรอ
ไม่ใช่หลายคนอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นกรรมพันธุ์ของเขาเองเลยเขาเป็นสายพันธุ์นี้คือปลาโลมาสีชมพูนะคะหรือว่าปลาปากขวดเนี่ยตอนเด็กๆเขาจะเป็นสีเทาแต่พอโตมาปุ๊บพอถึงวัยที่ผสมพันธุ์เนี่ยเขาจะเริ่มกลายเป็นสีชมพูเนี่ยเราสังเกตว่าเรายังเห็นแบบเป็นสีเทาๆตามตัวอยู่บ้างแต่ว่าเขาเพิ่งแบบกำลังเริ่มเปลี่ยนแต่พอเขาโตเต็มตัวแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูเนียนๆ
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ใกล้ๆได้ห่วงใยได้ดูแล
เมื่อกี้นะคะเราก็ดูโลมาปากขวดเนี่ยเขาควง ห่วงเล็กไปแล้วใช้ปากควงน่ารักมากเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูโลมาเนี่ยลอดห่วงกันปกติเนี่ยแพรจะเห็นอะไรบ้างสัตว์อะไรลอดห่วงไหม
ใช่ เออ ก็มีเห็นหมาลอดห่วงหรือไม่ก็เห็นเป็นแบบสิงโตลอดห่วงไฟอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่เราจะดูปลาโลมาลอดห่วงกันค่ะเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
Yes, come on, jumping. And the Mercy Joe. Yes, good. Jump up to fish in the air. ขอบคุณค่ะ
และเมื่อกี้นะคะน้อง โลมาเนี่ยก็ได้โชว์แบบ
จุมพิษสาว
ใช่แล้วแต่ว่าน่ารักมากๆเลยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยที่ยืนเนี่ยเขาก็ยืนแบบนิ่งๆไม่ตก่ใจไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเจ้าโลมาเนี่ยกระโดดขึ้นมาจุ๊บ
ใช ฝึกมาอย่างดี
งี้ อยากเป็นคนนั้นจังเลยอ่ะ
Please. 1, 2, and action.
เก่งใหญ่อะเก่งใหญ่อะ
นอนเหลือเกิน หนูนอนนอนสบายสบาย
เห็นแล้ว ไหนอะ
ก่อนจะนอนเธอคุยจนหายเหงาเธอยังจำได้หรือเปล่าคำที่พูดกล่อมฉันว่าฝันดี หลับตาก็ฝันถึงเธอ ตื่นก็ยังเธออยู่อย่างนี้อยากจะให้เธอกลับมารักฉันอีกสักทีกลับมาเติมความสุขดีๆที่หายไป กลับมาปาดิดาดิดาดาดับกันไหมปาดิดาดิดาดาดับกับฉันปาดิดาดิดับทุกวัน
เนี่ยพอนั่งดูเนี่ยสังเกตได้อย่างหนึ่งค่ะเขาบอกว่าโลมาเนี่ยตาเนี่ยจะสามารถมองได้เหนือพื้นก็คือมองมาบนโลกเนี่ยเหมือนมนุษย์เลยก็คือถ้าสมมติว่าอยู่ข้างบนนะครูฝึกจะใช้ท่าทางใช้มือใช้การเต้นท่าทางทุกอย่างแต่พออยู่ในน้ำเนี่ยครูฝึกใช้เสียงแทนโดยการแบบตบตรงนี้ตีน้ำหรือว่าตบปอกเพื่อให้มันมีการกระทบของคลื่นเสียงเพราะว่าปลาโลมาเนี่ยสื่อสารโดยการใช้คลื่นเสียงนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครูฝึกนะคะกำลังลงไปว่ายน้ำกับโลมาแล้วแต่ว่าจะเป็นโชว์อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ
อืม ใช่ แล้ว ตีน้ำ ใช่
ตาก็ฝันถึงเธอ ตื่นก็
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอเนมนะคะ ผู้ดูแลโลมาที่ Dolphin World Resort สวัสดีค่
ที่แห่งนี้ ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
เนมคุณหมอคะก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าโลมาเนี่ยสองพันนี้ที่โชว์ที่เนี่ยค่ะ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยจะใช้ปลาสองพันนี้โชว์หรือเปล่าคะ
ที่เราใช้ปลาสองสายพันธุ์เนี้ยโชว์นะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราคือเพื่อการ ช่วยเหลือเขาก็คือแบบบางทีเขา ติดอวนมาบาดเจ็บมาอะไรเงี้ยเราเอาเขามารักษาก่อน
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยพอ มารักษาสักพักเนี่ยเรายังปล่อยเขากลับไปไม่ได้แต่ว่าเขา สามารถฝึกได้เราก็เลยเริ่มฝึกให้เขาโชว์ได้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโลมาพันธุ์ไหนก็ได้ใช่ไหมคะที่จะมาฝึกแบบนี้
ใช่ครับก็คือจะเป็นพันธุ์ไหนก็ได้สำหรับเราแต่ว่าในต่างประเทศอะเขาอาจจะจำเพาะสายพันธุ์อย่างเช่นอาจจะเป็นวาฬเพชฌฆาต
ค่ะ
ที่มีสีสวยงามแล้วก็มีนิสัยน่ารักแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะเป็นพวกปากขวดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาอยากรู้ว่าตอนเวลาเขากระโดดพร้อมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาสามารถแบบคิดเองได้ว่าจะต้องกระโดดเตรียมกันเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อเราต้องช่วยเขาเตรียมครับ ก็ไอ้เป็นลักษณะสัญญาณเราต้องอ่านให้ออกว่าเขาพร้อมจะโดดเมื่อไหร่แล้วตัวครูฝึกจะเป็นคนให้สัญญาณเองว่าต้องโดดเมื่อไหร่
ค่ะ